สวัสดีเช้าแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง เช้านี้เป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ฉันขอบคุณ ลมหายใจนี้ ร่างกายนี้ ที่พร้อมด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญ ความดีงามในจิตใจของฉัน ที่แสนมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ ฉันพร้อมช่วยเหลือแบ่งปันทุกๆธุรกิจของฉัน ทุกๆการบริการของฉัน ทั้งหมดส่งเสริมให้ผู้คนมีรายได้ มีความสุข ทั้งตัวเขาและครอบครัวของเขา ฉันรู้ว่าเมื่อฉันแบ่งปัน ฉันเติบโตขึ้น ทั้งร่างกายและความคิด ทำให้ฉันที่แสนอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งอยู่แล้ว ได้อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ทั้งภายนอกและภายใน ขอบคุณ สิ่งดีๆ ผู้คนดีๆ ความโชคดีที่ไหลวนเวียนและไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา วันนี้ ตอนนี้ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ในทุกๆธุรกิจ ทุกๆการบริการของฉัน รวมถึงความสำเร็จของธุรกิจและทุกการบริการของฉัน ได้สำเร็จร้อยล้านเรียบร้อยแล้ว อย่างง่ายดายและเบาสบาย ฉันขอบคุณเหลือเกิน ขอบคุณทีมงานของฉัน ขอบคุณตัวเองที่ยอดเยี่ยมนี้ ขอบคุณทุกๆพลังงานที่เกิดขึ้น และขอบคุณตัวเองที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ใช่แล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบ